สวัสดีค่ะ พบกับหมอเจมส์ คลอง 6ดูไปด่าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาพูดถึง 12 ราศีในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ว่าจะมีข่าวดียังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงิน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยค่ะ ราศีไหนควรระวังในเดือนนี้ เดี๋ยวอาจารย์มาบอกกัน มีเคล็ดลับดีๆมาให้แก้ไขด้วยนะคะ ในราศีแรกเลยเขาบอกว่า 12 ราศีนี้ราศีนี้เป็นราศีที่เขาบอกว่าปัวปังมากใน 12 ราศีคือราศีกรกฎเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ บอกเลยว่าราศีกรกฎเกี่ยวกับเรื่องการงานจะดีขึ้นยังไงหนึ่งจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นในกลางเดือนพฤษภาไปนะคะ ดีเรื่องอะไรคือจะมีโชคลาภการงานและการเงินจะเข้ามาอย่างดีนะคะ บอกเลยว่าโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภเนี่ยเน้นเลยนะคะ ราศีกรกฎปัวปังแน่นอน ราศีสิงห์กับราศีกุมนะคะ บอกเลยว่าเขาเรียกว่าทำงานล้นมือเท่าไหร่ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการเงินตามมาเยอะเท่านั้นนะคะ กลางเดือนผ่านไปแล้ว งานเยอะเงินเยอะแน่นอนค่ะ ชาวราศีสิงห์และกุมนะคะ บอกเลยว่าเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราจริง ๆนะคะ ชาวราศีกุมและราศีสิงห์ค่ะ ราศีต่อไปเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะสองราศีนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักบอกเลยว่าโดดเด่นมาก โดดเด่นยังไงนะคะ ชาวราศีกันและราศีมังกร ชาวราศีกันกับราศีมังกรบอกเลยว่า ถ้ามีแฟนอยู่แล้วถ้าคู่กันอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าความรักของคุณนะคะ อาจจะต้องสละโสด หนึ่งมีเกณฑ์สละโสดหรือคบกันอยู่แล้วก็ไปทางที่ดีนะคะ อาจจะมีการมั่นหมายหรือมีการตกลงสร้างอนาคตไปด้วยร่วมกันด้วยนะคะ แต่คนที่โสดอยู่แล้วหนึ่งเลยระวังถ่านไฟเก่าค่ะ อาจจะมีถ่านไฟเก่าคลุกครั้งขึ้นมาเกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะไปคุยกับเพื่อนเก่านะคะ หรืออาจจะพบรักแบบฟลุกๆ แล้วก็ได้คบกันและคุยกันนะคะ บอกเลยว่าชาวราศีมังกรถ้าใครที่ชอบเด็กอยู่นะคะ อาจจะมีความสมหวังเกี่ยวกับเด็กได้อย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปเลยไม่ต้องรอช้านะคะ กับ3ราศีนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานจะดี ดียังไงบ้างนะคะ มีราศีอะไรบ้างบอกเลยว่า3ราศีนี้มีราศีเมษมีน ตุล3ราศีนี้คะบอกเลยว่าความวุ่นวายใจที่ผ่านมาภายใน 2-3 เดือนนี้นะคะ จะ มีการงานการเงินที่ดียังไง 1 จะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะใน3ราศีนี้คือผู้ใหญ่คอย support แล้วผู้ใหญ่คอยช่วยอุปถัมภ์นะคะ หรือจะมีคนชี้แนวทางให้ แนะนำแนวทางให้นะคะ ไปในการลงทุนที่ดี โอกาสที่ดี แล้วการงานก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ บอกเลยว่าผ่านกลางเดือนพฤษภาไป การงานของ3ราศีนี้จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะคะ กับโอกาสที่ได้ผู้ใหญ่ที่ชี้ทางให้แล้วผลกำไรจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ กับ3ราศีนี้คือเมษมีนตุล อีก2ราศีนี้นะคะ บอกเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานต้องเตือนเอาไว้นะคะ มีเมถุนและธนู เมถุนและธนูนะคะ ต้องเตือนอะไร1การโยกย้ายการเปลี่ยนงานหรือการที่จะเขาเรียกว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนงานใหญ่ต้องดูและรอบคอบนิดนึงนะคะ เพราะว่า2ราศีนี้ให้ระวังเลยเกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะงานที่คุณจะไปนะคะ มันอาจจะไม่คุ้มเสียเท่าไหร่ หรือจะลงทุนอะไรต้องระวังนิดนึงนะคะ กับ2ราศีนี้ เพราะแนะนำว่าให้ผ่านพฤษภาไปนะคะ แล้วค่อยลงทุนนะเขาเรียกว่าค่อยลงทุนแล้วเปลี่ยนงานหรือว่าจะไปทำงานใหม่ถึงจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ กับ2ราศีนี้คือเมถุนและก็ธนูค่ะ บอกเลยว่าอีก2ราศีสุดท้ายนะคะ2ราศีนี้คือราศีพฤษภกับพฤศจิกราศีพฤษภกับพฤศจิกจะมีอิทธิพลในเดือนนี้มากที่สุดเพราะเรื่องอะไรรู้ไหมคะเตือนเอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายที่จะเกิดขึ้นนี้ให้เตือนเรื่องอะไรเพราะอะไรมาวันที่ 26 พฤษภานี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าจันทรุปราคา ราหูอมจันทร์บอกเลยว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไร 1 สุขภาพนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะ ให้ระวังอาจจะกำเริบเกิดขึ้นได้นะคะ 2 ให้ล้างมือปิดแมสให้ดีนะคะ ทุกครั้งนะคะเขาเรียกว่าจะช่วยให้พ้นภัยเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยได้การเดินทางเรื่องอุบัติเหตุก็ระวังเช่นกันค่ะ2ราศีนี้บอกเลยว่าอาจจะมีคดีความเกิดขึ้น แต่แนะนำว่า2ราศีนี้เมื่อผ่านเดือนพฤษภาไปแล้วจะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้น วิธีแก้ไขคือภายใน2อาทิตย์นี้นะคะ ควรสวดมนต์ไหว้พระ บ่อยๆนะคะ หรือประจำแนะนำเลยว่าควรสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆ หรือประจำหรือการแก้เคล็ดของ2ราศีนี้คือต้องมีน้ำเต้านะคะ แขวนไว้หน้าประตูบ้าน แขวนไว้หน้าร้านค้า หรือแขวนไว้ที่รถนะคะ จะช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ